เราคือผู้เลิศสุดของโลก เราคือผู้ประเสริฐสุดของโลก เราคือผู้ใหญ่สุดของโลก การเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย
เพื่อให้บรรลุพระโพธิญาณ ทรงกำหนดลมหายใจเข้าออก จนพระทัยสงบอ่อนโยนเป็นธรรมชาติ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ตามผลของกรรม รู้ซึ่งกิเลส ว่านี่คือทุกข์ นี่คือเหตุเกิดทุกข์ นี่คือความดับทุกข์ รู้แนวทางปฏิบัติถึงความดับทุกข์ ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา พระองค์พิจารณานามรูปตามความจริงแห่งอริยสัจสี่ พระหทัยน้อมนำถึงนิพพาน ดับนามรูปละซึ่งกิเลสใดๆ จิตก็หลุดพ้น ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง
แม้เราปรินิพพานไปแล้ว พวกเธอพึงรู้ว่า ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี อันเราแสดงไว้ บัญญัติไว้ จักเป็นศาสดาของเธอ แทนเราสืบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้ว เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
हमें छोड़ गए साकिया मुनि।